ครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ผมดรเท่ครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็จะมาสอนเพื่อนๆวิธีการทำสัญลักษณ์ใส่ ทำสัญลักษณ์ใส่ คำตอบนะครับ ที่อาจารย์ให้ทำงานนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเข้าไปที่งานก่อนเลยครับ การเรียนของผมก็อยู่ที่การเรียนครับโฟลเดอร์ของผมก็อยู่ที่ ที่วิชาเรียนสารสารสนเทศ บทที่หนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ นะฮะ ครับดูอ๋ออีกแล้วยกเลิกเลย ครับก็เลื่อนลงมาครับ งานเราที่จะทำอาจารย์ให้ทำเลื่อนลงมา ครับสมมตินะครับ ครับสมมุติว่าเราจะทำข้อหนึ่งนะครับ โดยจะไม่เอาจอจานครับ โดยเราจะเอากอไก่แทนนะครับ ก็เข้าไปที่แทรกนะครับนะฮะแทรกแล้วก็ไปที่ กล่องข้อความครับ เลื่อนลงมาที่วาดกล่องข้อความ ครับ แล้วก็วาดเลยครับ วาดครับวาดพอดีกับเครื่องหมายของเรา แล้วก็ ก๊อปเครื่องหมายของเรามา ก็วางเลยครับ วางอันแรกเลย ครับ แล้วก็ลากมาใส่ครับ ครับวิธีลากนะครับ เราก็ตรงคลิก ให้เป็น ลูกศรสีด้านก่อนนะครับ ก็ลองสมมติอันนี้ลากไม่ได้ครับ ต้องให้เป็นแบบนี้ก่อน ใช่ครับ เลื่อนไปก็ไกล ให้พอดีอ่าพอดีเลย ครับ วิธีการทำต่อไปเราเราจะเอากรอบสี่เหลี่ยมออกใช่ไหมครับ อันที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนี่นะครับ วิธีการทำเขามีอยู่ว่า คลิกขวาครับ ไปอันสุดท้ายจัดรูปแบบของข้อความนะครับ โดยอันนี้ครับจะจัดรูปแบบเส้นทั้งเส้นทั้งสีทุกอย่างเข้าโครงทุกอย่างเลย เราไม่ต้องทำอะไรมากเลย เราไปอยู่ที่สีเส้นขอบเลยครับ คลิก ก็ไปที่ไม่มีสี ใช่แล้วครับ ก็ตกลงโอเคครับ ได้แล้วแค่นี้ ต่อไปนะครับ เราไม่เห็นกอไก่ของเราเลย วิธีการทำต่อไป เออเราคลิกขวาเหมือนเดิมตรงเดิมนะครับ ให้เป็นเออเหมือนเดิมเป็นลูกศรสีด้านเหมือนเดิม คลิกขวา จัดรูปแบบกล่องข้อความเหมือนเดิม อ้าวไม่ใช่ละโทษทีครับ ปิดเออขอโทษขอโทษ เออแล้วก็คลิกขวาไปที่ลำดับ เข้าไปสุดท้ายย้ายไปหลังๆข้อความ ก็คลิกเข้าไปครั้งเดียวเลยครับก็ได้แล้วครับ วิธีย้อนกลับก็ได้แหละย้อนกลับเหมือนเดิม เราจะเปลี่ยนสีก็ได้ครับ ดูวิธีการเปลี่ยนสีปุ๊บคลิก ครับเป็นก็เป็นสีแดงแหละ แล้วก็ทำเหมือนเดิมให้ไปอยู่หลังข้อความเหมือนเดิม อ่ะผิดอีกแล้วโอ้งัวแล้วกู คลิกเหมือนเดิมครับลำดับ ใช่ครับย้ายไปหลังข้อความ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ดรเท่ก็ขอจบการนำเสนอวิธีการทำเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ